<laughs> คุณอาจจะกำลังสงสัยว่า เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้มันมาจากไหน ทุกคนเตรียมใจไว้นะครับ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ ผม เลม่อนสามเจ็ดศูนย์ วันนี้นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คน แปดร้อย คนในมหาลัยกัน ว่าเขาคิดเห็นยังไงในแต่ละหัวข้อ ถ้าพร้อมกันแล้ว ลุยครับ โย อ่า leveling up อ่า leveling up up สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะเออ <laughs> หนูก็
<laughs> สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อเล่น คณะ สาขา แล้วก็ชั้นปีครับ
ได้ค่ะชื่อชมพู่เรียนอยู่สาขาการบัญชีค่ะอยู่ปีสองค่ะ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักผมจากช่องทางไหนครับ YouTube Lemon สามเจ็ดศูนย์
YouTube Lemon สามเจ็ดศูนย์ค่ะ
เฮ้ย วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่นครับ รู้จักไหมครับว่านี่คืออะไร
รู้จักค่ะ
ถือไว้ครับ ทอยลูกเต๋าเลยครับ ทอยลงพื้นครับ ทอยลงพื้น ได้ หก คำถามสำหรับหมายเลขหก ถ้าคุณเป็นตัวละครในหนังได้ คุณจะเป็นตัวละครอะไร และเพราะอะไรครับ ขอสามคำให้กับเอกลักษณ์ของสาขาตัวเองนะครับ
สวยเก่งเลิศค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อผมนายณัฐพงษ์คงสิงห์ชื่อเล่นมาลดีฟอยู่ชั้นปีที่สี่สาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักผมจากที่ไหนครับ
YouTube ครับ
YouTube ชื่อช่องอะไรครับ
เลมอน
เลม่อนสามเจ็ดศูนย์
เลมอนสามเจ็ดศูนย์ครับ
วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่นครับ ถือครับ พี่ทอยลงเลยฮะ สี่กับสอง ได้หก คำถามสำหรับวันนี้ ถ้าพี่เป็นสิ่งของในบ้านได้หนึ่งอย่าง พี่จะเป็นอะไร เพราะอะไรครับ
อืม เป็นเตียงนอนได้ไหมครับเพราะว่าอยากนอนมากครับ
ขอสามคำแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสาขาพี่นะครับ
อืมวิจัยแก้ยับครับ
วิจัยแก้ยับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนายพิรพัฒน์ยี่สารพัฒน์ครับผมจากจากคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ครับผม
แล้วรู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับเลม่อนสามเจ็ดศูนย์ครับ
เฮ้ย วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่นครับ
ครับผม
นี่ ทอยลูกเต๋าเลยครับ
ลงเพื่อนเหรอครับ
ใช่ครับ กล้องกล้องมาดูนะครับ กล้อง หกแต้ม คำถามวันนี้ ถ้าคุณมีพลังวิเศษ สามารถคุยกับสัตว์ได้ชนิดหนึ่ง จะคุยกับมันว่าอะไร และคุยกับตัวอะไรครับ
คุยกับแมวครับเอออยากรู้ว่ามันมันมันคิดยังไงกับเราครับอืมครับผม
ต่อเลยครับ ต่อเลย
เออไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเนี่ย
ขอสามคำให้เอกลักษณ์แก่สาขาเราครับ
รัฐที่ดีคือรัฐศาสตร์ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ค่ะ สาขารัฐศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักค่ะ
เฮ้ย รู้จักผมด้วยเหรอ
ค่ะ
รู้จักจากช่องทางไหนครับ
เลมอนสามเจ็ดศูนย์ค่ะ
ว้าว ไม่น่าเชื่อฮะ เราเจอแฟนคลับของเรา ดูช่องนี้มานานหรือยังฮะ
อืมยังไม่ค่อยนานค่ะ
อ๋อ เพิ่งได้ดูใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่น นี่ถือครับ ทอยลูกเต๋าครับ
โยนลงไปเลยใช่ไหมคะ
หนึ่งกับสอง รวมกันเป็น
สามค่ะ
คำถามหมายเลขสาม ถ้าเราเลือกได้หนึ่งอย่าง ระหว่างไปอดีตกับไปอนาคต จะไปที่ไหนและเพราะอะไรครับ
ไปอดีตค่ะ เพราะว่าอยากย้อนกลับไปในวัยเด็กค่ะ เพราะว่ามันสนุกดีค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อเลยครับ ต่อ
ก็ย้อนกลับไปดีเพราะว่าวัยเด็กค่ะมันสนุกสนานพอโตมามันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันสนุกเท่าที่คิดเท่ากับวัยเด็กอะค่ะ ค่ะ
ต่อต่อ
ก็วัยเด็กมันเป็นวัยที่เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับบ้านแล้วอยู่กับครอบครัวค่ะแล้วมันอบอุ่นมีความสุขอะค่ะพอโตมามันก็ต้องแยกจากครอบครัวค่ะมันก็เลยรู้สึกเคว้งคว้างค่ะต้องใช้ชีวิตเองค่ะก็เลยรู้สึกเหงา
อืม อืม
ค่ะ
อีกสักนิดไหม
ก็
ขอสามคำให้กับเอกลักษณ์ของสาขาเราหน่อยครับ
สิงห์โคราชค่ะ
สิงห์โคราชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายวิดีโอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอนั่งนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
นางสาวยุพินแพทย์จันทึกสาขาการจัดการชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่นครับ รู้จักไหมครับว่านี่คืออะไร
ลูกเต๋าค่ะ
ถือเลยครับ ทอยเลยครับ
แต้มสองค่ะ
สำหรับคำถามหมายเลขสอง ในชีวิตของคุณ คุณมี role model หรือไอดอลในการใช้ชีวิตไหมครับ
มีค่ะ ชื่อ
คำถามหมายเลขสอง คุณมี role model หรือไอดอลในการใช้ชีวิตไหมครับ
มีค่ะ
ใครครับ
เลม่อนสามเจ็ดศูนย์ค่ะ
เฮ้ย เขาเป็นใครฮะ
เขาเป็น YouTube ค่ะ YouTube ที่ชื่อดังมากเลยค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยฮะ ขอสามคำให้กับเอกลักษณ์ของสาขาของเราหน่อยครับ
สวย หล่อ น่ารักค่ะ
สวยหล่อ น่ารักค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
ชื่อเฟิร์นนะคะ จากคณะครุศาสตร์สาขาสังคมชั้นปีที่สามค่ะ
คุณเฟิร์นรู้จักผมไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะอ่าจากช่องเลมอน เลมอน รู้จักค่ะ จากช่องอ่าจากช่องเลมอนสามศูนย์เจ็ด
ถือนี่ครับ
สามอันเลยเหรอ
ทอยลูกเต๋าเลยครับ
ลงพื้น
คำถามสำหรับหมายเลขแปด ถ้าคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่มีพลังวิเศษได้หนึ่งอย่าง จะเลือกพลังวิเศษนั้นอะไร เพราะอะไรครับ
จะเลือกเอ่อพลังที่แข็งแรงอะค่ะ เพราะว่าอยากช่วยเหลือคนที่เขาแบบว่าอ่อนแออะค่ะ
งั้นขอสามพยางค์ให้กับเอกลักษณ์ของสาขาตัวเองหน่อยฮะ
สวยรวยหล่อค่ะ
สวยเลยเหรอครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟค่ะ มาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาชุมชนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ มาจากคณะสาธารณสุขสาขาชุมชนค่ะ
อยู่ปีไหนกันแล้วครับ
ปีหนึ่งค่ะ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักจากช่องทางไหนครับ ช่องอะไรครับ
เลมอน
สามเจ็ดไหมคะ
สามเจ็ดศูนย์
อ๋อ
ถือคนละหนึ่งลูกครับ โยนลงข้างล่างได้เลยครับ สองกับห้ารวมกันเป็น
เจ็ดค่ะ
คำถามสำหรับหมายเลขเจ็ด ถ้าคุณติดเกาะร้าง และสามารถเลือกสิ่งของได้สามอย่าง จะเลือกอะไรติดตัวไปครับ
มาม่า
น้ำค่ะ หมอนค่ะ
แล้วก็กลับไปค่ะ
กับไฟ ครับกับไฟ สำหรับทางบ้านที่ไม่รู้จักกับไฟนะครับ เราหรือเราจะเรียกว่าไฟแช็กนะฮะ เหลืออีกสองครับ
หม้อค่ะ
ผ้าห่มค่ะ
ก็กินอิ่มหลับสบายนะครับ สำหรับสาวๆ ขอสามพยางค์ให้กับเอกลักษณ์สาขาตัวเองหน่อยครับ
เก่งเก่งเก่งค่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักค่ะ
เอามือไปปิดกล้องให้หน่อย สวัสดีครับ มาเข้าสู่ช่วงพักโฆษณากันนะครับ ผมมีคำถามสำหรับทุกคนนะครับว่าวันนี้คุณใช้ชีวิตตามความฝันหรือยัง ไม่กี่วันก่อนครับ ผมไปเปิดดูวิดีโอคนในยุคปัจจุบันไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองครับ ให้คุณลองเดาดูครับว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนในยุคปัจจุบันครับ เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำตามความฝัน แล้วก็มาหวนคิดถึงอดีตนะครับว่า เออ ทำไมตอนนั้นเราไม่ทำอย่างนั้นนะ มันมีผีเสื้อด้วย ฮัลโหล สำหรับคนที่ยังมีความรู้สึกกลัวนะครับว่าการทำเรื่องใหม่หรือการทำอะไรในชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก ลองถามตัวเองดูนะครับว่าที่ว่ายากที่ว่าทำไม่ได้ ใช่คนอื่นเป็นคนบอกหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นคนบอกตัวเอง อย่าลืมไปใช้ชีวิตกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิษณีอินทร์ค่ะ ชื่อเล่นไมค์ค่ะ
อยู่คณะอะไรสาขาอะไรชั้นปีไหนครับ
คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ปีที่สองค่ะ
วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่น
ค่ะ
เล่นไหมครับ
เล่นค่ะ
ถือเลยครับ
อ่า
ถอยถอยลงพื้นครับ ไม่ต้องโยนไกล
สี่ห้าสอง
รวมกันเป็น
เป็น
คำถามสำหรับหมายเลขสิบสอง ถ้าคุยกับยานพาหนะได้ คุณจะคุยกับยานพาหนะชนิดไหน
โอ้ my god
และจะคุยว่าอะไรครับ
น่าจะคุยกับรถมอไซค์ค่ะ ถ้าจะคุยก็คงบอกว่าน้ำมันอย่าหมดได้ไหมคะ เติมไม่ไหว อยากให้ซิ่งกว่านี้ไหมคะถ้าจะซิ่งกว่านี้ค่ะกันนามอค่ะ
มีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ขอสามพยางค์ให้กับเอกลักษณ์ของสาขาเรานะครับ
สุดทุกแนวค่ะ
สุดทุกแนวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครครับผม
อ่าชื่อเฟิร์สเฟียนนะคะ อยู่คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ
แบมือครับ อันนี้คือ
ลูกเต๋าค่ะ
ทอยลูกเต๋าลงพื้นเลยครับ คำถามสำหรับหมายเลขสี่ ถ้าหากว่าโลกนี้มีซอมบี้ คุณจะไปอยู่ที่ไหน และจะพาใครไปด้วย
ไปอยู่ที่เกาะล้างค่ะ พาแมวไปด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เหงาค่ะ แล้วก็ซอมบี้กลัวน้ำค่ะ
ขอสามพยางค์ให้กับเอกลักษณ์ของสาขาเราหน่อยครับ
เรียนหนักมากค่ะ
เรียนหนักมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
ตังครับ
การครับ
เรียนอะไรกันอยู่ครับ
เรียนคณะการจัดการสาขาการจัดการทั่วไปครับ
ชั้นปีไหนครับ
ปีหนึ่งครับ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักจากช่องทางไหนครับ
ช่องเลมอนสามหนึ่งศูนย์ ชื่ออะไร
ครับ ดูมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ก็มาสักพักแล้วครับ
ครับผม หยิบกันคนละหนึ่งลูกครับ ครับผม ทอยลูกเต๋าเลยครับ คำถามหมายเลขเก้า ถ้าคุณเป็นตัวแทนได้ไปคุยกับเอเลี่ยนที่มาเยือนโลก คุณจะคุยกับเขาว่าอะไรบ้าง
สวัสดีครับ คุณทำอะไรอยู่ครับ
น่าจะขอวุฒิแปลภาษาจากโดเรมอนก่อนครับจะได้เข้าใจกันจะได้คุยแบบรู้เรื่องไงครับ
หรอ
เอ้ยต้องหาโดเรมอนก่อนไง
อ๋อโดเรมอน แต่โดเรมอนเป็นมันเป็นหุ่นยนต์
ช่างมัน
โอเคครับ
ขอสามพยางค์ให้กับเอกลักษณ์ของสาขาตัวเองหน่อยครับ
ปังมากเวอร์
มีก็ใช้
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
อืมอ่ะสัมภาษณ์
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
จะ เออชื่อชื่อชื่อว่า
สำหรับคำถามในวันนี้
โอเค
ณ บรรดาต้นไม้
ครับ
ที่อยู่ในมหาลัยคุณชอบต้นไหนที่สุดครับ
ต้นต้นไม้ ต้นต้นต้นนั้นครับต้นต้นนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับ อยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ สาขาคหกรรมศาสตร์ครับผม ชั้นปีที่หนึ่งครับ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับ ช่อง YouTube Lemon สามเจ็ดศูนย์ครับ
ดูมานานหรือยังฮะ
เมื่อวานนี้ครับ
แบมือมาครับ ทอยลูกเต๋าลงข้างล่างเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดครับ
สำหรับคำถามหมายเลขเจ็ด ถ้าคุณได้ไปเที่ยวกับเพื่อน คุณจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหน เพราะอะไรครับ
ไปเที่ยวทะเลแล้วกันครับ อยากให้เพื่อนเลยชวนไปเล่นน้ำกันครับ สนุกสนานครับผม แค่นี้แหละ พาเพื่อนไปเล่นน้ำผ่อนคลาย มีกิจกรรมเล่นสปีดโบ๊ทบ้างอะไรแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ขอสามพยางค์ให้กับเอกลักษณ์ของสาขาเราหน่อยครับ
ทำอาหารเย็บผ้างานฝีมือครับผม
ทำอาหาร เย็บผ้า งานฝีมือ
ครับเอกลักษณ์สามอย่าง
คำตอบอย่างหนึ่งของชีวิตคนเรานะครับ จริงๆแล้วคนอื่นเขาไม่ได้สนใจเรื่องของเราขนาดนั้นนะฮะ ต่างคนในโลกก็ สนใจแต่เรื่องของตัวเองทั้งนั้น รวมถึงตัวผมด้วย ถ้าผมทำตัวทำตัว ทำตัว แล้วมีคนเห็นเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีผ่านไป เขาก็ลืม พรุ่งนี้ใหม่มา เราก็จะไม่เจอคนคนเซตเดิม วันต่อมาเราก็จะเจอคนใหม่ๆ คนใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมใช้ชีวิตให้เต็มที่นะครับ หลายอย่างที่เราทำอย่าลืมความเก่งของเรานะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ยุคนี้นะครับ ยึดติดกับเรื่องราวในอดีตนะครับ เพราะว่าเสียใจทำได้ไม่เต็มที่ทำได้ไม่ดี เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันแล้ว และเรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองแล้วก็ภูมิใจตัวเองนะครับ ในสิ่งที่เราทำได้ วันนี้ผมก็ขอบคุณตัวเองนะครับ ที่ออกมาถอดรองเท้าเดินสนามหญ้า ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นคนเดินผ่านมาข้างหลังด้วย ผมสามารถตะโกนได้ด้วย แล้วคนก็จะตกใจเลยครับ <laughs> เป็นไงฮะ นี่นะครับ ชีวิตใช้ให้มันง่ายๆนะฮะ อย่าคิดให้มันเยอะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมไปถ่ายอะไรอีก ไปถ่ายที่ไหน คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ